ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องน้องคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่นานะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมช่องไหนแก้ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมวันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับราคาเบาๆเหมือนเดิมนะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะผมนี่ครับ ฝังตะกรุดสามกษัตริย์นะผมเนี่ยของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะผม เนี่ยจังหวัดนครราชสีมานะผม เนี่ยเป็นรุ่นสร้างหอพระนะผมเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อคูณนั่งยองนะผม เนี่ยเนื้อมวลสารสวยมากนะผม เนี่ย เนี่ยแกะพิมพ์ได้คมชัดมากนะผมเนี่ยสวยมากลึกมากเลยนะครับ เนี่ยฝังตะกรุดสามกษัตริย์นะผมเนี่ยเนื้อผงพุทธคุณนะผม เนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อคูณนะผมเนี่ยนั่งยองนะผม เนี่ย พี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะผมเนี่ยรุ่นสร้างหอพระนะครับ เนี่ย เป็นเนื้อผงสวยๆเลยนะผม เนี่ย เนี่ยพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ย ตรงนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเอาไปอ่านประวัติดูนะครับ เนี่ยสองร้อยบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นพระรอดหล่อโบราณนะผมเนี่ยเนื้อโลหะผสมนะผม เป็นของหนังสือลานโพนะผมเนี่ยแจกในปีนั้นนะผมปีสี่สองนะผม เนี่ยปลุกเสกพิธีใหญ่นะพิธีเข้าพิธีพุทธาภิเษกนะที่วัดศรีดอนมูลนะผม เนี่ยจังหวัดเชียงใหม่นะผม เนี่ยโดยมีครูบาผัดนะผมเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสในปีนั้นนะผมเนี่ยวัดศรีดอนมูลจังหวัดเชียงใหม่นะผม เนี่ยปลุกเสกนะครับ แล้วก็นำไปให้ครูบาวงนะผมเนี่ย ชัยยาวงศาพระพุทธบาทห้วยต้มนะผมจังหวัดลำพูน ร่วมปลุกเสกในพิธีนะผมเนี่ย เนี่ยลูกศิษย์ ครูบาวงนี่ก็ท่านก็เป็นลูกศิษย์สายครูบาเจ้าศรีวิชัยนะผม เนี่ยเป็นพระรอดหล่อเนื้อโลหะผสมนะครับสวยมากนะผมเนี่ยหายากไม่ค่อยเจอนะผม เนี่ย เป็นเนื้อโลหะนะผมเนี่ยครับ ด้านหลังก็จะมีคำว่าลานโพนะผม เนี่ยครับ เนี่ยมียันนะผมเนี่ยสะท้อนไฟหน่อยนะครับเนี่ย ลานโพปีสี่สองนะผมเนี่ย เนี่ยพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยสวยมากนะผม เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยในยุคนั้นก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ เนี่ยลานโพจะนำพระดีๆมา เนี่ยมาให้บูชานะผมเนี่ย พี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ ครับสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันอยู่นะครับ ครับสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็น เหรียญหลวงพ่อ พระธรรมจักรนะผมเนี่ยครับวัด หนองพยอมนะครับจังหวัดพิจิตรนะผม เนี่ยครับเป็นเหรียญเก่านะครับเนี่ยออกแบบได้สวยคมลึกมากนะครับเป็นเหรียญเล็กนะผม เนี่ยครับตามประวัตินี้ เนี่ยครับน่าจะสร้างโดย พระอธิการชื่นนะผมเนี่ย พุทธจิตโตนะผมเนี่ยเป็นเหรียญแบบ ออกแบบในยุคเก่าๆนะผมเนี่ยคมสวยมากนะผมเนี่ยสะท้อนไฟนะผม เนี่ยแกะบล็อกได้สวยมากนะผมเนี่ยหลวงพ่อพระธรรมจักรนะผม เนี่ยคือว่าเป็นเหรียญยุคเก่านะครับดูเนื้อดูผิวนะผมเนี่ยครับ เนี่ยพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยวัดหนองพยอมนะผมจังหวัดพิจิตรนะผม เนี่ยนี่สร้างน่าจะราวปีประมาณ สองสี่แปดเจ็ดถึง สองห้าศูนย์สี่นะผมเนี่ยผ้าเนื้ออย่างนี้นะผมเนี่ย เนี่ย ใส่ลูกศิษย์ลูกหาน่าจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยครับ เนี่ยดูนะครับเนี่ยความคมนะผมในยุคนั้นนะผม เนี่ยแกะบล็อกได้สวยมากนะผม เนี่ยพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันราคาเบาๆนะผมเนี่ยกิจิในยุคนั้นก็น่าจะปลุกเสกมากมายนะผม เนี่ยพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่ สองร้อยบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยผมก็ไม่รู้ราคานะครับได้มาไม่แพงก็มาแบ่งปันนะผมเนี่ยพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญหลวงปู่คูหาสวรรค์นะผมเนี่ยครับวัดนาขวางจังหวัดสมุทรสาครนะผม เนี่ยเป็นเหรียญพิธีเสาห้านะผมเนี่ยปีสองหกนะผม เนี่ยพิธีดีนะผมอันนี้ก็หลวงพ่อสุดวัดกาหลงสมุทรสาครก็ร่วมปลุกเสกในพิธีนะผมเนี่ย เนี่ยเหรียญกระไหลเดิมๆนะครับสวยๆแห้งๆนะผมเนี่ย เนี่ยหลวงพ่อปู่คูหาสวรรค์นะผมเนี่ยวัดนาขวางนะครับเนี่ยพิธีเสาห้านะครับปีสองหกนะผม เนี่ย เนี่ยกระไหลเดิมๆเลยนะผมเนี่ยครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันเนี่ยครับยันตะกร้อหลวงพ่อสุดนะผม เนี่ยครับ เนี่ยครับลาภผลนะพูนทวีนะผม เนี่ยพี่นานาคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ย เหรียญนี้ก็ได้มาไม่แพงก็มาแบ่งปันราคาเบาๆนะผมพี่นานาคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เหรียญนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม ครับพี่นานาคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่ๆนานาคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบไหนก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผมโอเคครับขอบคุณครับผม